เอาเกี่ยวกับเรื่องข้อกฎหมายครับถ้าลูกหนี้ตายหนี้ระงับบ่ ลูกหนี้ตายอ่ะ อืมบางคนสงสัยตายแล้วไปฟ้องกับผีที่ล่ะบ่ได้เกี่ยวแล้วกับทายาทมันมีกฎหมายเขียนไว้อยู่เด้อท่านอย่าไปเว้าแนวนั้นเด้ ครับลูกหนี้ตายหนี้บ่ระงับนะครับ หนี้มันจะระงับก็โดยการต้องไปใส่หนี้เขาหรือแปลงหนี้ใหม่หรือยังก็แล้วแต่ตามที่กฎหมายเขียนไว้ แต่ว่าในที่นี้จะบอกว่า ครับท่านไปเป็นหนี้เขา แล้วท่านก็ชิ่งล่าตายนะครับหรือป่วยตายหรือยังก็แล้วแต่เบิดอายุขัยตายไปนี่ เอ่อลูกหลานท่าน ที่อยู่นี่นะครับ อืมจะต้องรับผิดชอบส่วนจะรับผิดชอบซ้ำใดนั่นก็แล้วแต่มรดกตกทอดไปหาเขาบอกก็คือหนี้บ่ระงับครับเปลี่ยนได้เจ้าหนี้เขา ขี้ข้าน อืมโอ้ยที่ตนศาสตร์แล้วเราตายแล้วก็ปล่อยซะยางหัวมันเถอะ เออแล้วแล้วไปสงสารเรา หรือมีข้อตกลงกันที่เขาจะบ่ฟ้องร้องยกหนี้ให้ว่าซั่นเถาะไป ยกหนี้ให้ลูกหนี้ อืมตายแล้วก็แล้วยกหนี้ให้เลยบ่ฟ้องร้องก็แล้วแต่แต่ถ้าเจ้าหนี้ทั่วๆไปนะครับเขาก็มีสิทธิ์ที่จะติดตามเอาหนี้ของเขาเด้ เออแต่ตามกฎหมายแล้วครับ อืมถ้าลูกหนี้ตายนะครับ ต้องไปฟ้อง ครับทายาท ภายในหนึ่งปี นับแต่หูว่าหรือควรหูว่าลูกหนี้คนนั้นตายนะครับ เสียชีวิตแล้วหูบ่ภายในหนึ่งปีหรือควรหู ครับถึงแม้ว่าหนี้จะบ่ถึงกำหนดก็ตามนะครับ ท่านฟ้องได้เลยภายในหนึ่งปีหนี้มันยังบ่ทันถึงข้อ กำหนดที่ต้องสดใส่กันกะยา ท่านอย่าไปรอได้ว่าหนี้ถึงกำหนดก่อนยังไปฟ้องร้องเดี๋ยวมันจะ ขาดอายุความก่อน ฟ้องได้เลยหนี้ยังบ่ถึงกำหนดก็ฟ้องได้ ครับท่านจะฟ้องไผล่ะบัดนี้ ผู้เป็นเจ้าหนี้ก็ดี แต่ว่านายกอลูกหนี้ท่านตายเนาะ เขาไปก่อหนี้ไปก็ท่านแล้วก็ตายท่านจะฟ้องไผท่านก็ไปเบิ่งครับเขามีลูกมีเต้าบ่ล่ะเขามีเมียมีผัวบ่ล่ะไปเบิ่งครับทายาทเขาอ่ะ ไปเบิ่งมีผู้จัดการมรดกบ่เออถ้ามีผู้จัดการมรดกก็ง่ายฟ้องผู้จัดการมรดก ที่นี่ถ้าเขา ผมมีผู้จัดการมรดกยังบ่แต่งตั้งนะครับ อืมบางคดีพ่อแม่ตายกับผู้จัดการมรดกเด้ เสืออย่างสินะครับ เจ้าหนี้ก็จักสิฟ้องไผผู้จัดการมรดกนี่ก็ต้องไปฟ้องทายาททายาทฟ้องไผเนี่ยก็ฟ้องเบิดทุกคนนะครับ แต่ฟ้องหน่อยคนหรือฟ้องเพียงเพียงบางคนท่านขาดทุนเด้ เจ้าหนี้นะ เขามีลูกห้าคนเขาแบ่งมรดกกันไปหาแปลงหาพูด นะมาครับเออแล้วนี้ท่าน ก่อนใหญ่แน่แต่ท่านไปฟ้องลูกคนเดียว นะมาครับอีกสี่คนท่านบ่ฟ้องหรือท่านบ่ฮู้ว่าเขาเป็นทายาท ไปฟ้องหมอเออย่างสิครับ นายกมีลูก ห้าคน A B C D E ลูกห้าคน ซื้อฝรั่งเบิด นายก เออแล้วก็นายกก็ตายถ้าบาดนี้ขี้ข้านอยู่ตายดีกว่า ปวดหัว อืมหนี้ห้าล้าน ครับหนี้ห้าล้าน ครับแล้วนายกนี่ก็มีเงินอยู่ห้าล้านคือกัน มีเงินห้าล้านบ่ไปใช้หนี้เขาแต่ว่าให้ลูกหรือมรดกมันตกทอดมาหาลูก A B C D E ครับ หาคนในคนละล้านเนี่ยครับ ลูกหาคนในคนละล้านเป๊ะเลยดอกเบี้ยบ่นับ บัดนี้เจ้าหนี้โอ้ มีลูกห้าคนแม่นบ่ครับ แต่ว่าได้รับมรดกหลายปานใดเจ้าหนี้ยังบ่ฮู้ฟ้องไปก่อน ก็ฟ้องลูกห้าคนเลย อืมลูกห้าคนเลย แล้วเวลาบังคับคดีโอพิสูจน์ทราบมาว่า ซุ่มลูกห้าคนนี่มันได้คนละล้านตัวนี้เห็นบ่ ฟ้องห้าคนก็บังคับเอาคนละล้านเลย แต่ตามกฎหมายบังคับได้ทอกับมรดกที่ตกทอดมาหาทายาทนะครับ อืม นี่ห้าล้าน ตกมาหาลูกหลานเขาทายาทเขาห้าคน ก็คือห้าล้าน เจ้าหนี้ก็ไล่เอาเบิดเลยห้าคนครับ ก็บ่ขาดทุนก็ได้ห้าล้านเอาหัวกลม แม่นบ่ครับแต่ว่าถ้าเจ้าหนี้ฟ้องลูกหนี้คนเดียวฟ้องแต่นายเอครับอีกสี่คนบ่ฮู้ หรือฮู้อยู่บ่อยากฟ้องถือกันกับสี่คนนี่ เคยค้าขายนำกันเลยบ่อยากฟ้อง หมอเอมันหัวแข็งแน่ ครับบ่ค่อยถือกันแล้วบ่เคยซื้อของค้าขายหยังนำกันเลยก็ฟ้องแต่หมอเอผู้เดียวหมอเอก็บอกว่าข่อยได้รับมรดกมาจากอีพ่อข่อยแค่ล้านเดียว แต่หมอเอมีเงินหลายกว่านั้นเด้ มีเงินเป็นร้อยล้านพุ่นละแต่ว่ามรดกที่ได้มาจากนายกอตกทอดมาล้านเดียว เจ้าหนี้ก็บังคับได้แค่ล้านเดียวเด้ครับ เห็นบ่ลุบทุนน่ะสี่ล้านหายไปเลย นั่นแล้วต้องไล่ฟ้องทุกคนเลย บางเทื่อกะ บ่ฮู้ได้ว่าเขามีลูกจักคน ท่านก็ต้องไปตามแล้วครับผู้ใดเป็นทนายให้เจ้าหนี้ไล่ต้องไปนำเบิ่งว่า นายกอที่ตายนะครับที่เป็นลูกหนี้ ลูกความท่านนั้น มีลูกอยู่จักคน <laughs> มีเมีย จดทะเบียนบ่ ต้องไปนำเลยครับ ที่นี่ถ้าไปตรวจสอบพิสูจน์ทราบแล้วเออมีผู้จัดการมรดกลูกคือนายเอเป็นผู้จัดการมรดกอันนี้บ่ยาก ก็ฟ้องแต่นายเอนั่นแหละครับ อืมก็ซ้ำฟ้องกองมรดกกันละ แน่ว่าล่ะอันนี้ก็แล้วแต่ครับว่าเขามีผู้จัดการมรดกบ่เขามีทายาทจักคนต้องต้องนำฟ้องเด้ครับ แล้วก็ต้องฟ้องภายใน อายุความหนึ่งปีนับแต่ ฮู้หรือควรฮู้ ครับที่นี่ฮู้หรือบ่ฮู้เนี่ยมันก็เรื่องลางเทื่อก็พิสูจน์ยากเด้ แม่นบ่ล่ะถ้าเขาฮู้แล้ว เขาบ่ฟ้องขาดอายุความแต่ว่าท่านก็ต้องต่อสู้ ผู้เป็นลูกหนี้ก็ต้องต่อสู้นาย A B C D E ยังก็ต้องต่อสู้ว่านี่ขาดอายุความเจ้าหนี้มาฟ้องมันเลยปีนึงแล้ว เจ้าหนี้ว่าข่อยบ่ฮู้ ว่าพ่อเจ้าตายตอนไหนข่อยบ่ฮู้ข่อยเพิ่งฮู้เมื่อวานเมื่อก่อนนี่ตายมาจักปีก็ยา เพื่อจะบ่ให้มันขาดอายุความ นาย เอ ซึ่งถูกฟ้องนะครับ แน่บ่ล่ะเป็นลูกของคนตายคือนายกอ บอกว่าเจ้าบ่ฮู้จังไหนเจ้ามางานศพพ่อข่อยอยู่ตอนนายกอตายเจ้ามางานศพอยู่ยังมีถ่ายรูปถ่ายหยังอยู่ ยังเอาซองมาให้ยังมาฟังสวดอภิธรรมอยู่ พอตายแล้วก็ก็เชิญเจ้ามาเจ้าก็มาหรือข่อยบ่เชิญเจ้าก็มามาเบิ่งว่าตายอีหลีบ่ลูกหนี้ไล่นี่ เจ้าก็ฮู้แต่มื้อนั้นตัวพ่อข่อยตายเจ้ามาร่วมงานอยู่เออถ้าแบบนี้ผู้เป็นเจ้าหนี้เหือแตกก็เด้ แล้วก็ถ้าฟ้องภายในปีนึงบ่เป็นหยังครับ ปรากฏว่าเลยปีนึงแล้วยังมาฟ้อง พุ่น ปีหกเดือนยังมาฟ้อง ฟ้องทายาท ถ้านาย A ถูกฟ้องหรือนาย B นาย C นาย E หรือผู้จัดการมรดกถูกฟ้องเขาต่อสู้เรื่องอายุความ ว่าศาลครับขาดอายุความเด้อครับ ต่อสู้เรื่องอายุความเพราะว่าเจ้าหนี้ ไล่นี่เขาหูครับว่าพ่อผมตาย ปีใดแล้วเขายังมาร่วมงานศพยังมีรูปนำมีหลักฐานเลย ซองที่เขาใส่เงินมาเขียนชื่อเขาผมยังเก็บไว้อยู่อันนี้คือหลักฐานเนี่ยครับเห็นบ่ ถ้าเขาแสดงหลักฐานใดแบบนี้ต่อศาลนะครับ ว่าเจ้าหนี้มาฟ้องเลยหนึ่งปีไปแล้ว เจ้าหนี้หูแล้วมางานศพอยู่ เออ หรือเขาส่ง พวงหลีดมาจังสิเห็นบ่ใส่ชื่อเขาไว้เลย นายฮ้อนอกหู อืม เจ้าของกิจการค้าขายของเก่าจังสิสมมุติเป็นเจ้าหนี้พ่อเฮาในก่อส่ง พวงมาลาพวงหลีดมาก็แสดงว่าเขาหูแล้วตัวเขาจึงส่งพวงหลีดมาเห็นบ่ นี่เป็นหลักฐานอย่างดีเลย อืมเจ้าหนี้ ต้องฟ้องภายในปีหนึ่งครับนับแต่ ครับ ลูกหนี้ท่านตาย เออวันนี้ท่านมีลูกหนี้จักคนท่านไปเช็คเบิ่งได้ว่าบักใดอยู่บักใดยั่งบัดนี่ แม่นบ่ครับแล้วก็ต้องฟ้าวฟ้องเข้าไปฟ้องเข้าไป แต่หมายความแต่ก็บ่ได้หมายความว่าเลยปีหนึ่งแล้วฟ้องบ่ได้บ่แม่นแนวนั้นนะครับเลยปีหนึ่งก็ฟ้อง เขาก็ฟ้องครับ ว่าก็มาเบิ่งลูกหนี้จะสู้บ่บัดนี้ อืมลูกหนี้จะสู้บ่ ลูกหนี้ก็ต้องยกข้อต่อสู้เรื่องขาดอายุความมาสู้เด้ถ้าท่านบ่ยกข้อต่อสู้เรื่องอายุความมาศาลยกฟ้องเรื่องนี้บ่ได้เด้ครับถึงจะขาดอายุความก็ตามท่านจะบอกว่าโอ้ยมันหูมันเกินปีนึงแล้วมันฟ้องบ่ได้แต่ว่าบ่สู้หยังเลย ไปสู้เรื่องดอกเบี้ยไปสู้เรื่องหนี้บ่ชอบด้วยกฎหมายหยังนั่น เสียดายเด้ครับ อายุความศาลบ่ยกขึ้นพิจารณาให้เลยบ่ยกฟ้องให้ท่านเด้เน่าเลย ดังนั้นแล้วอายุความนี่ท่านต้องเบิ่งดีๆครับ ผู้เป็นเจ้าหนี้ท่านก็ไปเบิ่งว่าลูกหนี้ท่านมีจักคนมันป่วยตอนนี้อยู่ ไอ ซี ยู ใกล้แล้วมาล่ำมาล่อแล้ว หรือตายแล้วมันนี้ฟ้าวเลยครับภายในปีหนึ่ง กฎหมายใส่คำว่าหู้หรือควรหู้เลยครับควรจะหู้จังสิ เออเป็นต้นว่าลูกหนี้เป็นนักการเมืองอย่างนี้ เออ ชื่อเสียงโด่งดังแล้วก็ตายจังซี่ครับเขาลงข่าวทั่วประเทศ เออว่าตายย้อนตกน้ำตาย เออตายคาอกอืมดีกว่าตกน้ำตายหรือ เกิดอุบัติเหตุจังซี่ข่าวลงสามมือแปดมือต่อเนื่องกัน ท่านก็ควรจะหู้แหละเขาเป็นบุคคลสาธารณะลูกหนี้ท่านนายกนะ แล้วก็ตาย ท่านจะบอกว่าผมบ่ได้อ่านหนังสือพิมพ์ผมบ่ได้ตามข่าวมันควรจะหู้เลยครับว่าลูกหนี้ท่านซึ่งเป็น นักการเมืองเป็นรัฐมนตรีเป็นสสเป็นสวเป็นอิหยังก็ตามแต่นะครับ ที่เขาลงข่าวเป็นคนสาธารณะว่าง่ายๆซะควรจะหู้บ่ เออแต่ควรจะหู้แล้วท่านบ่ฟ้องภายในปีหนึ่งก็ขาดอายุความคือกัน นะบ่ครับแต่บางเทื่อ เขาเก็บส่งดีเด้ผู้เป็นเจ้าหนี้ เขาฮู้เขาก็ว่าเขาบ่ฮู้แล้วเป็นหน้าที่ของท่านเด้ต้องมาพิสูจน์เพราะว่าท่านอ้างว่า เจ้าหนี้บ่ฟ้องภายในปีหนึ่งนับแต่ฮู้หรือควรฮู้เจ้าหนี้ว่าข่อยบ่ฮู้ ข่อยเพิ่งมาฮู้ตอนข่อยฟ้องนี่ เออ เฮาต่อสู้เรื่องอายุความเฮาต้องไปหาหลักฐานมาเด้ มายืนยันว่าเจ้าหนี้มันฮู้มันเลยปีหนึ่งแหละครับ มันบ่ฟ้องภายในปีหนึ่งครับ มันขาดอายุความครับ เออเขาก็ว่าเขาเพิ่งฮู้เห็นบ่เมื่อเพิ่งฮู้มันก็บ่ขาด ฮู้ปุ๊บก็ฟ้องบ่เกินปีหนึ่งก็บ่ขาดเมื่อบ่ขาด อ้าวศาลก็ต้องพิจารณาให้เขาเด้ นี่ก็คือ ข้อต่อสู้ ท่านต้องไปหาหลักฐานเด้ สมมติว่านายกตายแม่นบ่ล่ะ ตายปุ๊บ อืม เฮาเป็น ทายาทเป็นลูกของนายกนี่ละ A B C D ยังนี่ละสี่ห้าคนนี่ละที่ผมยกตัวอย่างไว้นี่ละ แม่นบ่ล่ะเออ ก็ได้รับมรดกมา เออ จากนายก เออ บาดนี้ก็เอ๊เจ้าหนี้สิฟ้องบ่นอ <laughs> สิฟ้องยามใดนอก็นับมื้อนับเว็นให้มันเลยปีนึงไวๆ แม่นบ่ครับ เพื่อให้มันขาดอายุความ แต่ว่าเจ้าหนี้เขาเก็บทรงเขาก็ว่าเขาบ่ฮู้เขาบ่ฮู้ ถึงฮู้ก็ว่าบ่ฮู้เพราะเขาอยากฟ้องไงแล้วกฎหมายก็บ่ได้ห้ามเขานำว่าถ้าขาดอายุความแล้วฟ้องบ่ได้เขาก็ฟ้องเขามาเลย อาจจะมีลูกหนี้หลายราย อืมก็ฟ้องเขามา ครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ฟังคดี ธนาคารแห่งหนึ่ง อืมธนาคารแห่งหนึ่ง ฟ้อง ทายาท ของคนตายซึ่งคนตายนี่เป็นคนค้ำประกันนะครับไปค้ำประกันเขาอ่ะ เออเชื่อบ่ครับว่าคดีนี่ คนกู้ยืมเงินธนาคารนั่นก็ตายบางที แต่ตายคนละปีตาย ผู้ค้ำก็ตาย เออต่างคนต่างตายบาดนี้ธนาคารเขาก็ไล่หนีเขาเนาะ หนีมันไม่น้อยได้สามล้านกว่า ทั้งสองคนนี่เป็นข้าราชการ ครับมันก็ค้ำกันไปค้ำกันมานั่นแหละ อืม เรื่องผ่านมาคือตาย คนกู้นั่นตายปีหกสาม ปีหกสาม อ่า คนค้ำประกันตายปีหกศูนย์ ครับปีหกศูนย์ พี่น้องฟังเด้อ ธนาคารมาฟ้องทั้งสองคนนี่ฟ้องทายาทของทั้งสองคนนี่ฟ้องลูกฟ้องหลานฟ้องเมียเขานี่นะครับของคนตายของลูกหนี้ทั้งสองคนนี่คนกู้และคนค้ำฟ้องปีหกแปดปีนี้ครับ นี่แหละวางกลางๆปีที่ผ่านมาก็ฟ้อง ฟ้องทายาท ซุ่มทายาทก็ อีหยังวะพ่อเขาตายตั้งแต่ปีหกสามทั้งฝ่ายผู้กู้เนาะ ทั้งฝ่ายผู้ค้ำเอาอีพ่อตายปีหกแปด ขาดอายุความตอนนี้ พากันสู้ทำไม นั่นบ่ครับพากันสู้ครับ สู้ว่านี่ขาดอายุความเพราะมันเกินปีหนึ่งไงมาฟ้องปีหกแปด พ่อข่อยตายปี หกสามอืม เจ้าก็ต้องฟ้องภายในหกสี่ นี่นี่มันหกแปดเลยมาจากปีแล้วครับ ผู้ค้ำก็ว่าพ่อข่อยตายปี เอ่อหกศูนย์นะบ่เจ้ามาฟ้องหกแปดผ่านมาตั้งเจ็ดแปดปีขาดอายุความแต่ธนาคารเขาก็ฟ้องครับเขารักษาผลประโยชน์เขาท่านก็ต่อสู้เรื่อง ขาดอายุความเพื่อจะต้อง บ่รับผิดไงเมื่อขาดอายุความกับบังคับหนี้บ่ได้เด้ครับจบเลยศาลต้องยกฟ้องเลย บาดนี้ ธนาคารเขาก็ฟ้องมาเข้าต่อสู้เรื่องอายุความ ธนาคารเขาก็ต้องบอกว่าที่บ่ฟ้องนั่นเพราะบ่ฮู้ ว่าลูกหนี้ตายเพิ่งมาฮู้นี่ครับ เพิ่งบ่มาฮู้ว่าไว้ๆนี่เพื่อบ่ให้มันขาดอายุความเขาก็บอกว่าเขาฮู้แต่ปี ที่ผู้กู้ตายปีหกสามเนาะมาบ่เหมาซับกันแล้วก็ผู้ค้ำตายปี หกศูนย์ เขาก็ถ้าเขาฮู้ปุ๊บเขาต้องฟ้าฟ้องในปีหนึ่งแม่นบ่ครับ นี่เขาบ่ฮู้ไง หรือเขาบ่ควรฮู้เลยเขาบ่ฮู้เลยว่าสองคนนี่ตายนะครับแต่ว่าเขาเพิ่งมาฮู้วางปีหกแปดมาฮู้ต้นปีเขาก็เลยมาฟ้องกลางปี เพื่อบ่ให้หนี้ขาดอายุความเขาสิอ้างแนวนี้แล้วครับ เออเฮาอ้างว่าขาดอายุความเฮาต้องไปหาหลักฐานมาได้ว่าธนาคารฮู้แล้ว ฮู้ตั้งแต่ พ่อข่อยตายใหม่ๆพุ่นแต่เจ้าบ่ฟ้องไปหาหลักฐานมา เออถ้าหาหลักฐานมาได้ศาลยกฟ้องครับที่ท่านจะหาได้บ่ หลักฐานที่มันเป็นเอกสารเชิงประจักษ์ให้ศาลเห็นว่าธนาคารฮู้ ฮู้แต่พอผมตายใหม่ๆอ่ะ ท่านสิมาแถลงว่าบ่ฮู้เพิ่งฮู้วังต้นปีหกแปดนี่บ่ได้ ไปหาหลักฐานครับ ท่านต้องไปหาหลักฐานเด้ เออถ้าหาหลักฐานได้แสดงได้ ก็โอเคศาลยกฟ้อง หาบ่ได้ธนาคารเขาก็ปฏิเสธเสียงแข็งอยู่แล้วว่าเพิ่งฮู้ไง อืมท่านก็ต้องรอไปหาลองไปหาหลักฐานเบิ่งเด้อ ก็ว่าพอเฮาตอนมีชีวิตอยู่บ่ว่าจะเป็นผู้กู้หรือผู้กำผู้ค้ำประกันนี่นะ เออไปเฮ็ดนิติกรรมหยังไว้อีกบ่ แล้วธนาคารจะฮู้โดยประกันใด หรือเฮ็ดประกันไว้บริษัทประกันเฮ็ดหนังสือแจ้งว่า พอเฮานี่ตายไปหาธนาคาร ให้ธนาคารส่งหลักฐานหลักหยังมาหรือ เอ่อติดต่อมาเกี่ยวกับเรื่องการที่จ่ายเงินสินไหมต่างๆค่าปลงศพต่างๆนี่แจ้งไปหาธนาคารแล้วตั้งแต่พอเขาตายใหม่ๆ เออลองติดต่อบริษัทประกันหรือหาเอกสารเบิ่งหน่วยงานของราชการต่างๆที่พ่อเฮาเป็นราชการนะครับรับราชการไปติดต่อกับ เจ้าหน้าที่เขาไว้ พอเวลาตายปุ๊บเป็นบ่ครับมันก็ต้องแจ้งเด้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องพอเฮาไปผูกพันเฮ็ดประกันชีวิต ไปเข้า โครงการนั้นโครงการนี้ไว้แม่นบ่ล่ะครับหรือแจ้งต้นสังกัดจังซี่แจ้งสังกัดแจ้งต้นสังกัดไว้ ต้นสังกัดติแจ้งไปหาธนาคารบ่ว่าลูกหนี้รายนี้ตายเด้อเป็นครูเป็นทหารตำรวจแจ้งไว้เพื่อจะนั่นนี่นู่นเพราะบางอย่างมันต้องแจ้งไปหาเจ้าหนี้ไง เออถ้ามีหนังสือเรานี่ครับว่าธนาคารฮู้ มีการแจ้งจากต้นสังกัดไปหาธนาคารธนาคารบางทีตอบมาอีกว่ารับทราบแล้วว่าลูกหนี้รายนี้ซื้อนี่ซื้อนี่ตายในฐานะผู้กู้หรือผู้ค้ำ ตอบ หนังสือกลับมาหาหน่วยงานต้นสังกัดอีกอันนี้แห่งชัดเจนเลยว่าธนาคารหูแท้ ครับ ถ้ามันอยู่ในปีหนึ่งมันบ่เป็นหยังเขาฟ้องมาแต่ว่าปรากฏว่า หนังสือน่ะตอบกลับไปกลับมาตั้งแต่ ตายใหม่ๆพุ่นครับ เออก็แสดงว่าธนาคารหูแต่บ่ฟ้องเพิ่งมาฟ้องปีหกแปดรับรองเลยว่าศาลยกฟ้องคดีขาดอายุความท่านต้องไปหาหลักฐานครับแต่ท่านจะต่อสู้เรื่องอายุความ แน่มาแล้วครับ ท่านจะไปต่อสู้ว่า ผมบ่ต้องรับผิดเพราะว่ามรดกตกทอดลงมาหาผมแค่ สามหมื่น หนี้มันหาล้านจังซี่ ผมรับผิดแค่สามหมื่นหรือผมบ่ต้องรับผิดเลย เพราะว่าบ่มีมรดกตกทอดมาเอาตามกฎหมายเลยครับลูก ของคนตายหรือทายาทคนตายจะรับผิด ทอกับจำนวนที่มรดกตกทอดมาแค่นั้นเด้ เออถ้าบ่ตกทอดก็บ่ต้องรับผิด ตกทอดมาห้าบาทรับผิดห้าบาท หนี้มันจะห้าล้านก็ยาครับ เฮารับแค่ห้าบาทพอเฮาตายแล้วทิ้งมรดกไว้ห้าบาท เออเฮาก็รับผิดแค่ห้าบาท หนี้มันจะห้าล้านก็ยาครับ ส่วนเงินของเฮามีอยู่ร้อยล้านเขามายุ่งบ่ได้เด้เขามาบังคับบ่ได้ครับ มันบ่แม่นทรัพย์ของคนตายมันเป็นของเฮาอันนี้เขาสิมาบังคับเอาที่ดินของเฮาเงินในธนาคารของเฮาอีกห้าสิบล้านร้อยล้านนั้นบ่ได้นะครับได้แค่ห้าบาทที่มันตกทอดมาหาเฮา อืม อันนี้ท่านจะไปต่อสู้ว่า บ่ต้องรับผิด เพราะว่าหนี้มัน หลายก็จริงแต่ว่ามรดกมันตกทอดมาแค่นี้บ่ได้ครับ ถึงท่านต่อสู้แบบนี้ศาลเขาก็เขาก็ต้องพิพากษาไปตาม ครรลองของเขาก็คือให้ท่านรับผิด ส่วนธนาคารจะบังคับคดีได้หรือบ่นะครับก็จะมาเบิ่งว่ามรดกตกทอดมาหาท่านมันห้าบาทบ่หรือมันห้าล้านหรือมันหลายกว่านั้น เจ้าหนี้เขาก็สินำยึดแล้วเขาก็สิพิสูจน์ ให้สำนักงานบังคับคดีเห็นว่านี่มันคือทรัพย์มรดกที่ตกทอดมาหาทายาทที่เป็นลูกหนี้ที่เป็นจำเลยถูกฟ้อง ครับถ้าเขาพิสูจน์ได้สำนักงานบังคับคดีเขาก็นำยึด ถ้าเบิ่งแล้วมันบ่แม่นนี่มันของเขาอ่ะมันบ่แม่นของพ่อเขา ของเขาทำมาหากินได้เขาพิสูจน์ได้สำนักงานบังคับคดีก็บ่ยึดแต่ว่าห้าบาทนี่มาชัดเจนเลยเขาก็ยึดห้าบาทนี่แหละครับ เอาไปใส่หนี้ให้เจ้าหนี้ฟ้องตั้งห้าล้านในห้าบาทอันนี้ยกตัวอย่างให้เห็น ภาพรวม เออ สำคัญว่าท่านจะมีหลักฐานไปหักล้างเขาบ่ถ้าท่านต่อสู้เรื่องหนี้ขาดอายุความ เจ้าหนี้ฟ้องได้ครับ หนี้บ่ระงับนะครับลูกหนี้ตายก็บ่ระงับแต่เขาต้องฟ้องภายในปีหนึ่งนับแต่หูหรือควรหู ว่า ครับลูกหนี้เขาตายอ่ะ อืมเขาต้องฟ้าวฟ้องถ้าเขาฟ้อง หลังจากเกินปีหนึ่งไปแล้ว ก็เป็นหน้าที่ของท่านที่เป็นทายาทที่ถูกฟ้องนะครับถ้าบ่ถูกฟ้องก็แล้วไปเขาเบิ่งแล้วขาดอายุความเขาบ่ฟ้องยกหนี้ให้เลยก็จบไปแต่ว่ามื้อใดมื้อหนึ่ง มีหมายมาหาท่านอยู่บ้าน อ้าวพ่อตายตั้งแปดปีแล้วเอามีหมายมามาฟ้อง ปีหกแปดนี่ท่านก็ต้องเฉลียวใจแล้วว่าเอ๊ะเฮาต้องต่อสู้บ่ บางคนก็ บ่เคยติดต่อสู้เออพอเขาตายพอเขาไปหนีดีก็ไปใส่หนี้เขาใส่หนี้ธนาคาร เออไปเฮ็ดสัญญาพอดีประนอมย่อมความกับเขาขอใส่หนี้เขาสามล้าน เดือนละเท่าไรก็ว่าไปที่นี่ถ้าใส่บ่ได้เขาบังคับคดีได้ครับบาทนี้ ท่านจะไปอ้างว่ามรดกตกทอดมาแค่นั้นแค่นี้บ่ได้แล้วครับเพราะว่าท่านเป็นรับข้อตกลงของเขาที่จะชำระหนี้เขาแล้วสามล้านท่านจะจ่ายจังได นะบ่ครับมันน่าเสียโอกาสคือกันเนี่ยเนาะ อืมทั้งที่ถ้ามัน ขาดอายุความอีหลีมันขาดอีหลีล่ะแต่ว่าท่านบ่ได้ต่อสู้ก็เสียโอกาสไป ครับ บางคนเขาก็รู้สึกผิดพอเขาเป็นหนี้ย่านเพิ่นบ่ได้ไปสวรรค์เนาะ บ่ใส่หนี้เขาเกิดชาติหน้ามันสิมีบาปมีกรรมต่อกันใส่เขาไปถ้าท่านมีปัญญาใส่เขาก็ใส่ไปครับต่อรองเขาสามล้านลดให้ได้บ่เหลือจากล้านห้า เฮาก็เป็นทายาทเนาะมรดกมันตกทอดมาแค่นี้ผ่อนได้บ่เดือนละเท่านั้นนี้ว่าไปถ้าเขายอมนะครับ ก็ได้ถ้าเขาบ่ยอมว่าเอาเต็มด้วย ท่านไหวบ่ล่ะถ้าไหวก็จ่ายเขา ย่านพ่อแม่บ่ได้เกิด ย่านพ่อแม่มีทุกข์เกิดชาติหน้าที่ ลืมตาอ้าปากบ่ได้จะใส่เข้าไป แต่ว่าถ้าเบิ่งแล้วโอ้ขาดอายุความตัวนี้ ครับ บ่ได้โกงเขาเลยครับแต่ว่ากฎหมายเขียนไว้แบบนั้น อืมถ้าขาดอายุความก็บังคับบ่ได้แล้วครับนี่ก็ศูนย์เลยก็บ่ต้องชดใช้เลย ถึงมรดกจะตกทอดมาหาเฮาเท่าไรก็ยาครับเฮาก็บ่ต้องรับผิดเด้ เออเพราะมันขาดอายุความไง อันนี้พี่น้องก็ต้องเบิ่งครับ แต่ว่าถ้าเขาฟ้องภายในปีนึงแม่นบ่ล่ะ พอเขาตายปุ๊บพอเขาตายต้นปีจังซี่ครับ แม่นบ่ล่ะแล้วเจ้าหนี้ก็ฟ้อง อีกสามเดือนต่อมาเขาฝ่าฟ้องเขาหูว่าตายเขาฝ่าฟ้องว่าสิขาดอายุความไง อันนี้เรื่องอายุความก็ตกไป พอมันบ่ขาดไงก็ฟ้องภายในระยะเวลาที่กฎหมายกำหนดไว้เขาหูปุ๊บเขาก็ฟ้องเลย แต่ว่าถ้ามันหลายๆปีจังซี่ครับมันเลยปีนึงแล้วท่านต้อง เบิ่งเรื่องอายุความเด้ เพราะว่า อายุความถ้าขาดปุ๊บแล้วเขาต่อสู้ปุ๊บแล้วมีหลักฐานว่าขาดจริง ท่านบ่ต้องใส่หนี้เลย ครับเขาบังคับหนี้กับท่านบ่ได้เลยจบเลยครับจบเฮเลยเจ้าหนี้นะครับเรื่องการอายุความเพราะกฎหมายกำหนดไว้แล้ว เออแล้วท่านบ่ฟ้อง หลายๆอย่างมีอายุความเบิดเรื่องกู้ยืมอายุความเท่านั้นเท่านี้ เรื่องซื้อขายอายุความเช่าซื้อเท่านั้นเท่านี้ แม่นบ่ครับบ่แม่นว่าอีกห้าร้อยปียังมาฟ้องกันมันก็บ่แม่นกฎหมายกำหนดอายุความไว้เท่าใดก็ต้องฟ้องภายใน ระยะเวลานั้นถ้าเลยนั้นไปแล้ว ลูกหนี้ ก็ต้องได้รับผลประโยชน์นำได้รับประโยชน์จากการขาดอายุความนั่นก็คือ ให้สิทธิ์เขาเข้าไปต่อสู้แต่ว่าถ้าลูกหนี้ขาดอายุความก็เสย บ่ต่อสู้ หนี้มันคือหนี้ไงก็ต้องไปรับผิดเด้ถึงขาดอายุความก็ตามแต่ว่าสิไปต่อสู้ว่า เอ่อขาดอายุความบ่ได้ครับเอา ครับ เวลาเหลืออีกสองนาทีลาพี่น้องดีกว่าครับ จังพอกันใหม่วันพฤหัสหน้าเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ